คุณวิทย์
อะไร
มาได้แล้วช้าจังเลย วันนี้เราอยู่กันที่ร้านเปาเปาเหมือนเดิม สอนอีตักแต่งหน้าตั้งแต่ร้านเล็กจนร้านใหญ่กูมารีวิวให้พร้อม
เฮ้ยร้อนลำคาญรีบเข้าไปได้แล้ว
อ่ะไปเข้าไปมึงอยู่ข้างนอกนั่นแหละ เราก็เข้ามาอยู่ในร้านของอีเจเปาเปานะคะ นั่นก็คืออีตักนั่นเองนะคะ แน่จริงโชว์หน้าสิ
แม่หน้าไม่ได้แต่ง
ไม่มีอะไรต้องแก้ไขเลยค่ะ ผิวสวยหน้าใส เจ้าสาวทั้งหลายที่แบบว่าอยากจะได้สวยๆอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยชุดชุดชุดเชิดเชิดอะไรอย่างเงี้ยที่นี่มีให้เลือกสรรครบหมด ชุดอย่างนี้เท่าไหร่
สองพันเองแม่
อ่าสองพันอย่างนี้ล่ะ
สองพันเหมือนกัน
อ่า ชุดเจ้าสาวให้สองพันเออ ราคาเบาๆ ดิฉันพบสิ่งแปลกประหลาดบางอย่างในร้านนี้ เจ้าที่เขาแรงมาก คืออะไรคะ
ก็จุดธูปเรียกแม่มาไงบูชาพระคุณแม่ไง
ร้านนี้ที่ขายได้ขายดี เจ้าที่เขาแรงเขาเยีย
แรงนะแม่
เป็นรูปที่ต้องมีทุกบ้านนะคะ จุดธูปเขา
จุดธูปเพื่อบูชา
จุดธูป อ่า บูชาตังหงิดตังหงิดเนาะ ร้านนี้เป็นร้านที่พร้อมมากนะคะคอนแทคเลนส์นี่เต็มไปหมดเลยค่ะ แต่คอนแทคเลนส์มึงไม่มีขอบตาผีหมดเลย
ตัดขอบไหมแม่
ฮะ เออ เอาแบบตัดขอบนิดนึงให้เป็นสีน้ำตาลหรือสีเทาเออ
เยอะเลย
มันจะได้ดูดงดูดีบ้าง ไม่ใช่ว่าใส่เสร็จแล้วเป็นผีตาฟางนะคะ ไปใส่คอนแทคเลนส์หน่อยลูก หรือว่าแม่ต้องใส่ให้ด้วย ไม่เป็นไรค่ะอย่านะคะ โอเคค่ะ นางแบบชื่อน้องอะไรลูก น้องมิงนะคะขนลูกมิงนะคะขนทามอยลูกมิง <laughs> มาละหนึ่ง เจ้าสาวที่ชอบ clean clean ใสๆหน้ามึงต้องสวย ติดสกอตเทปตาสองชั้น เพื่อที่ว่าให้น้องเขาเนี่ย ตาสองชั้นนะคะ แน่นแล้วก็เป๊ะนะคะ ไม่หลุดระหว่างวัน
ติดก่อนแต่ง
อ่ะ ลืมตาค่ะ เจ้าสาวต่างจังหวัดส่วนใหญ่เนี่ยเขาเน้นขาว กดเบาๆนะคะ ห้ามกดรุนแรงค่ะ ถ้ากดแรงก็อย่างนี้ไม่ได้นะคะ ลูกค้ากิติมศักดิ์นะคะรองพื้นเนี่ย หัวอยู่นี่ใช่ไหมคะ มึงต้องบีบลงล่างอย่างนี้ค่ะ มันถึงจะออกนะคะทีนี้บีบอย่างนี้ค่ะเมื่อไหร่มันจะออกละลูก
ปึ๊บลงไปเลยนะแม่นะ
กดไปค่ะ อ่าใช้นิ้วชี้กดค่ะ ตรงไหนที่มีริ้วรอยนะคะ หนูกดให้แน่นค่ะ
ฟองน้ำอีกอันได้ป่ะจะได้ตามแม่
อ่าได้ร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวบวกได้ค่ะ
หนูเกลียดอะไรลูกค้าหรือเปล่าคะลูกมอง
แล้วซี่นั้นของนักเรียนไม่ใช่หรือไง
มาสอนค่ะ เอาน้ำแร่หรือว่าจะถุยน้ำลายก็แล้วแต่ เอาแต่สะดวกค่ะเอา
ไม่เอาน้ำแร่อยากเห็นอีกแบบหนึ่งอะทำซิ
แต่น้ำมนต์ก็ได้นะคะอ่าดูนะคะเราก็ฉีดให้น้องอันนี้ของดีออกนะคะ โอ้ขอเป็นอาหารเม็ดได้ไหมคะ สวัสดีค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะ ขายผัดไทยแต่เอาลูกชิ้นมาให้ดิฉันค่ะ
แล้วถ้าเกิดของเขาให้ฟรีเนี่ย
ฮะ
ถ้าเกิดไม่อร่อยด่าไหม
ด่าค่ะ สีที่เห็นแล้วน่าจะใช้ได้ก็คือสีนี้สีเดียว <laughs> ให้เจ้าสาวยิ้มนะคะ แล้วก็ปัดไปที่พวงแก้มค่ะ กดๆไปอย่างนี้ แต่งวันนี้พรุ่งนี้อ่อนพอกำลังใช้นะคะ แต่งไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองนะคะ ปัดออกอย่างนี้ค่ะ เจ้าสาวเขาจะได้ไม่แสบหน้านะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยหัวร้อนไปหมดแล้วค่ะอ่ะปัดค่ะสี
ทำไมเหมือนบัตรวัตถุโบราณเลยอะ
มึงกูยังนึกในใจเลยเขากลัวน้องเจ็บหรือเขากลัวอะไรอ่ะ
กลัวแม่ด่า
ก็ทำไมเราถึงต้องปัดแก้มก่อนก็จะมีญาติขี้เดินเข้ามาค่ะ แล้วก็จะทักว่าว้ายทำไมหน้าซีดจังเลยทำไมไม่สวยมึงเคยเจอปะ
เคยค่ะ
หน้าซีดมากไม่สวยเลย เจ้าสาวแล้วกำหมัดละหัวใจตกไปอยู่หัวแม่ตีนแล้วค่ะนะคะ อย่าให้เขาแบบว่าดูเหมือนเป็นคนที่ไม่มีชีวิต ของจีโน่แมคเคลเนี่ย สีสวย สีนี้ไม่รู้สีอะไรนะคะ ปัดไปที่หน้าแก้มเหมือนเดิมค่ะ
แล้วไปปัดฝั่งตักทำไม
ก็ไม่ให้มันปัดแล้วไง อันนี้ลิปอะไรอ่ะเคที่
ลิปกระแต
อ๋อพอดีไม่เคยจ้างไม่ใช้ค่ะ เจ้าสาวเนี่ย ตาคล้ำไหมหนูว่า
ไม่ครับ
ค้ำ
โอ้อีควายฉลาดนะ พี่ก็ยังรู้เลยว่าคล้ำคนอื่นทำไม่เหมือนกันก็ไม่ผิดค่ะ แต่ถ้ามาบอกว่าผิดคือค่ะ นะคะ
เอาลืมอีกว่าสีไหน สี
แม่จุ่มสีไหนเนี่ย
อ่ะอีโง่
แม่หันผิดด้านหนูลืมเลย
อ่ะ อ๋อกูผิดอีก โอ้ นี่
ใช่เนาะ
อ่ะกูเบนเสร็จแล้วก็ไปเบนต่อถึงคิ้วอีกนะคะ ไม่จบ เอ่อคุณวิทย์คะ
ฮะ
กูเริ่มไม่แน่ใจกับอีนี่แล้วค่ะ บอกว่าอันนี้ดินต่อเขียนคิ้วใช่ไหมคะ
ครับ
ได้มั้ง ถ้าเนื้อแข็งเนี่ยทำการเขียนคิ้ว แต่ถ้าเนื้ออ่อนเนี่ยเขียนขอบตา เพราะลูกค้าจะน้ำตาไหล เข้าใจยัง
จะดูไงอ่อนแข็งแม่หนูไม่เคยจับ
เหมือนค่ะ
ก็นั่นหนูไม่เคยจับ
และอีเด็กน้อยนั่นคืออะไรอ่ะ
ไม่ได้จับ
ถ้าเกิดว่าเจ้าสาวตาเล็กแล้วก็เบลนขึ้นให้สูงกว่าเดิม กูบอกว่าอย่าจิ้มตาลูกค้า กูให้ลูบลูบจากหัวมาหาง
โดนอีกแล้ว
อ่าปาดเอออย่างนั้นแหละ ปาด แล้วก็เบนให้สูงสรุปแต่งข้างหน้าเลยค่ะ กาวเนี่ยต้องติดตอนหมาดนะคะ อย่าติดตอนเปียกๆนะคะ
แล้วคิ้วล่ะ
คิ้วช่างแม่งมันก่อนค่ะ เอาตาให้รอดก่อน ลูกสาวคะมึงม้วนผมเสร็จแล้วทำไมไม่ม้วนโลละลูก
แม่บอกจะมาม้วนที่ให้ให้หนูหนูก็เลยหนูปล่อยไว้รอรอแม่
อืม อ๋อ โอเค
เถียง MadamPam อีก
โอเค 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 เขียนคิ้วก่อนให้เสร็จก่อนนะ ความผิดกูก็ได้วะ แต่งหน้าไปก็ดูเจ้าแม่ไปนะคะ แต่งยังไงไม่ให้เหมือนอย่างนั้นนะคะ น้องเนี่ยเป็นคนที่โครงสร้างค่อนข้างใหญ่ แต่ว่าไม่อ้วนนะคะ แต่โครงสร้างใหญ่เหมือนกระเทย <laughs> น้องบอกกูจะดีใจไหมคะ
รีบแต่งหน้าเร็วๆ
ฮะ
หัวผู้ช่วยรอแล้ว
ไหนอะ
นี่ไง นี่นี่เนี่ย
อ๋อ อีเจ๊เหรอเก็บของหนีแล้วค่ะ เตรียมกลับบ้านแล้วนะคะ ตังค์ได้ไปแล้วค่ะ อีเจ้าสาวยังไม่เห็นเลยค่ะอาหันหน้าไปดูนู้นดิ
สวยมาก
ชอบไหม
โอ้ย
อ่า คืนวิกด้วยนะ <laughs> ตอนนี้เจ้าสาวของเราก็จะเลือกชุดนะคะ ซึ่งไม่ได้เลือกหรอกกูเลือกเองนะคะ แล้วก็ <laughs> จะให้ใส่ชุดนี้นะคะ เราจะได้ไม่ต้องลงแขนที่แป้ง เพราะชุดนั้นเดี๋ยวต้องลงแขน
ลงแป้งที่แขน
ลงแป้งที่แขนเออ
ต้องลงแป้งที่แขน
นะคะ เดี๋ยวเราให้ไปเปลี่ยนผ้านะคะ เพราะว่าร้านน้องตั๊กเนี่ย ชุดเช่าราคาเบาๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดรัมเมเยอร์เชียร์ลีดเดอร์
มันไม่ไม่ขึ้นวะ
โสเภณีกะหรี่เมืองทิพย์เอออะไรเออจัดไปค่ะ มีครบหมดทุกสิ่งอย่างนะคะ เพื่อเจ้าสาวอะไรก็มีนะคะ จัดไปเลยค่ะ กูเหนื่อยมากนะคะ ตากจำไว้นะ
อืม
แม่สอนแล้วนะคลายตะขาบให้เรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชมขาแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
ค่ะแม่ ขอบพระคุณ
อ่ะเดี๋ยว สัมภาษณ์ตั๊กหน่อยซิว่าได้อะไรบ้าง
จ๋า ก็ได้ตั้งแต่ตั้งแต่ขั้นตอนลงผิวลงหน้าเลยแม่
เออได้แค่นั้น
เออได้อีกไม่
เนาะได้อีก เอาเป็นว่าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ยังไม่
ใครสนใจก็มาได้กันที่ร้านเป่าเป่าสตูดิโอค่ะ ที่พระสมุทรเจดีย์นะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ